อู้เบิ่งครับห้างใหญ่เลยครับผม คักเลยครับห้างนี้ครับเบิ่งครับเบิ่งกันชัดๆเลยครับ ห้างใหญ่อีหลีนะครับ หนานี่ซ้ำนี่ถือว่าใหญ่เลยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุภูสุคนนะครับ กำลังเฮ็ดครบ ตีผึ้งนะครับนี่คือเฮ็ดแล้วนะครับผม ครบตีผึ้งนะครับเดี๋ยวมื้อนี้พาพี่น้องมาตีผึ้งอีกคือเก่านะครับ ออกมา ค่อนข้างจะสายนะครับมื้อนี้ออกมาบ่ายเลยนะครับ พอดีมาผ่อห้างหนึ่งนะครับมาผ่อห้างหนึ่งนะครับอยู่ ต่อหน้าผมนะครับอยู่ต่ำๆนะครับถือว่าห้างใหญ่เลยนะครับห้างนี้นะครับ นี่ผมก็นั่งเตรียมครบเฮ็ดครบ ไว้ตีผึ้งนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปพี่น้องไปเบิ้งห้างผึ้งก่อนนะครับอยู่ต่อหน้านะครับอยู่ต่อหน้าเลยนะครับต่ำๆเลยครับผม ไปครับไปเบิ้งครับผม อยู่ที่ภูมินี่นะครับ ถือว่าห้างใหญ่เลยนะครับ โอ้เบิ่งครับห้างใหญ่เลยครับผม คักเลยครับห้างนี้ครับอยู่ต่ำๆพร้อมนะครับ เบิ่งครับผม ใหญ่ๆเลยครับ เบิ่งครับเบิ่งกันชัดๆเลยครับ ห้างใหญ่อีหลีนะครับ หนานี่ซ้ำนี่ถือว่าใหญ่เลยนะครับ คักขนาดครับผม เบิ่งครับมองอยู่ครับแค่นี้เองครับ นี่ครับผม อีกครั้งหนึ่งนะครับ โอ้แหงเบิ่งแหงงามครับผม ชัดๆกันไปเลยครับ ขาวจั๊วะเลยครับผม แห่แล้วนะครับ โอ้หัวหน้ำบ่มีครับผม มีน้อยเดียวนะครับ โอ้หัวหน้ำน้อยแห้งครับผม น้ำน้อยเดียวครับ ผมขอตัวอ่อนนะครับ โอ้หัวหน้ำน้อยเดียวนะครับหัวหน้ำน้อยเดียวนะครับ เดี๋ยวขอตัวอ่อนนะครับ เสียดายครับ น้ำหมักใหญ่บ่มีน้ำนะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับ น้ำผึ้งเหลือหน่อยนะครับผมบ่เอานะครับปล่อยไปเขากินนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาตัวอ่อนนิดหน่อยนะครับ แค่ชายด้านล่างนะครับ โอเคครับผม ส่วนนี้ปล่อยไว้นะครับ ครับผมก็เริ่มทยอยบินกลับเขารังนะครับ อันนี้คือบ่อยู่นะครับอันนี้คือเขาจิตอยู่ให้ตัวอ่อนถอดมดเขาก็จะไปนะครับ บ่มีอยู่นะครับหนานี้นะครับเพราะว่า แรงหากินบ่ค่อยมีดอกไม้ปานใดนะสังเกตที่ หัวมันน้อยนะครับแล้วก็บ่มีน้ำนะครับมีน้อยเดียวผมบ่เอานะครับ ครับเริ่มทยอยเขารังนะครับครับตัวบินทยอยกลับเขารังนะครับ ก็ถือว่าห้างใหญ่อยู่นะครับแต่ว่าเขาเฮ็ดห้าง บ่สมกับโตนะครับคือ ผึ้งมันน่าจะห้างใหญ่กว่านี้นะครับแต่เขาเฮ็ดห้างบ่ใหญ่นะครับ สังเกตแม่หลายแห้งนะครับ นี่ครับผม ประมาณ โลนึงนะครับประมาณโลนึงนะครับ ก็ตัดเอาแต่ส่วนที่มันอ่อนมานะครับผมน้ำบ่เอานะครับ น้ำบ่เอานะครับ มื้อนี้บ่ได้น้ำผึ้งนะครับได้แต่ตัวอ่อนนะครับก็โอเคครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับผมสวัสดีครับ